สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับFIFA 15 นะ ตอนนี้เราก็อยู่กับการดวลเตะจุดโทษนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่การดวลเตะจุดโทษธรรมดานะ วันนี้เราก็จะมาสอนลีลาของโกนะว่ามีท่าอะไรบ้างนะสำหรับท่านี้เป็นท่าโยกหลอก กด X นะสำหรับ PS4 แล้วก็กด A สำหรับ Xbox นะฮะ ท่าที่2นะฮะ ท่านี้คือจะชี้ไปทางขวานะฮะ แล้วก็หลอกคู่ต่อสู้นะครับผม กด O นะสำหรับ PS4 แล้วก็กด B สำหรับ Xbox นะฮะ ท่านี้นี่ผมใช้บ่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูท่าต่อไปกันเลยนะครับว่าจะ ตื่นเต้นสักแค่ไหน มาท่านี้ <laughs> กวนตีนมากฮะทำให้เสียสมาธิจริงๆเลย กดสี่เหลี่ยมนะฮะสำหรับ PS4 แล้วก็กด X นะสำหรับ Xbox นะฮะ เพื่อให้ได้ท่านี้มานะฮะ เสียสมาธิไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูท่าต่อไปฮะ เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเค มาท่าสุดท้ายฮะ กดสามเหลี่ยมสำหรับ PS4 แล้วก็กด Y สำหรับ Xbox ท่านี้อะไรก็ไม่รู้อะคือ เต้นเต้นไปอยู่นั่นแหละนะฮะ แล้วก็เซฟได้หรือเปล่าก็ไม่รู้สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์นะสำหรับใครที่อยากติดตามก็ติดตามนะฮะ เดี๋ยวจะกด Subscriber ได้เลยนะฮะ แล้วก็ติดตามผมได้ที่fanpage นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Always win, always win. But